ผมเป่าคาถาไปแล้วเนี่ยนะครับจะมีคนไปดูคอนเสิร์ตเดี่ยวผมเพิ่มขึ้นนะโอเค นะครับก็ฝากด้วยกับกันแมนโชว์คอนเสิร์ตนะครับผมแฟนคลับซื้อบัตรหรือยังครับ ซื้อทำไมฮะ ไม่รู้ผมรีบไปอ่ะ ไม่รู้หรอ นี่ไปนั่งดูไงไปนั่งดู อ๋อตกใจตกใจตกใจ นะครับผมอ่ะ ฮะ วันโอหมายคอวันไหน14-15 กันยายนนี้นะครับผมที่ Central World Live Arena ชั้น 8 วันนี้เนี่ยกลับไปบ้านซื้อบัตรเลยนะ ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาลิฟไปวันไหน ถามมันครับผมไม่รู้ครับ ผมจะรู้ไหมผมทำหน้าที่เตรียมตัวแสดงอยู่เนี่ยผมจะไม่รู้ว่าลิฟมาวันไหน ผมไม่รู้ มาหรือเปล่าผมยังไม่รู้เลย ลิฟซื้อบัตรเพื่อนปะเนี่ย นะครับเดี๋ยวผมบังคับซื้อ นะ วันนี้นะครับผมก็ดีใจนะที่ได้มีโอกาสมาร้องเพลงท่ามกลางแฟนคลับของริทแฟนคลับของกันด้วยนะครับแล้วก็จะบอกว่าไม่มีโอกาสบรรยากาศแบบนี้มานานแล้วนะครับเพราะว่าเราสองคนก็ไม่ค่อยได้ออกงานด้วยกันบ่อยๆวันนี้เรามีเรื่องราวของเราสองคนที่จะมา ร้องที่จะมาพูดคุยผ่านบทเพลง เป็นเรื่องราวแบบ Hurt Story วันนี้นะครับใครที่ อกหักมาหรือว่ากำลังแบบว่า hurt มา โอ้เยอะเลยเหรอ อกหักเหรอ วันนี้เนี่ยผมอยากจะขยี้หัวใจคุณเข้าไปอีก ใครที่แบบว่าอกหักมาผมจะทำให้คุณเศร้าเข้าไปอีก แต่ว่าใครที่ alert มา อยู่เนี่ย ลดลงนิดนึง ช่วยเหงาช่วยเศร้าไปกับเรานิดนึงนะครับผม กับสิ่งนี้ครับผมสิ่งที่เราตั้งใจเตรียมมา Hurt Story จากกันและริทครับ